พามาชมนี่ มดแดงตามต้นกระโดนครับนี่ ตามต้นยางใหญ่ครับนี่ มันจะมีต้นกระโดนอยู่ข้างคลองน้ำครับนี่ ดูผลงานครับ <coughs> ดู มีแต่แม่เป้งครับนี่ครับ อยู่ข้างล่างนี่เลย นี่ น้อยๆ นี่ครับนี่ นี่ โอ้โห เป้งล้วนๆ ครับ เดี๋ยวผมจะมาเทให้ดูครับ อันนี้ครับ เดี๋ยวพรานใต้เทให้เบิ่งครับ นี่ เป้งล้วนๆ ครับ นี่ครับ พี่ๆ นะครับ ดูครับ โอ้ เป้งล้วนๆ ครับ รังนี้ครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมโรยแป้งก่อนครับ เดี๋ยวมันจะวิ่งขึ้นครับ ดู อื้อหือ ครับ เป้งล้วนๆ ครับ ไม่มีอะไรเจือปนครับ สวยๆ เลยครับแบบนี้ นี่ครับ เป้งล้วนๆ ครับ ดูครับ ไม่มีอะไรเจือปนครับ ดูครับ เป้งครับ มีไข่อยู่ตรงกลางหน่อยเดียวครับนี่ ที่เหลือเป้งเต็มถาดอาญะเลยครับ สวยๆ ครับแบบนี้